บ้านปากคลองกลางหมู่สี่ตำบลนครชุมนะคะ มีการแสดงพื้นบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านสองอย่างค่ะระบำร้องแก้กับลิเกป่าค่ะ
ระบำร้องแก้ เป็นการแสดงร้องแก้กันระหว่างชายหญิง เนื้อหาเกี้ยวพาราสีกัน โดยใช้วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นมาร้องโต้ตอบกัน อย่างไพเราะกินใจ และได้ความรู้อย่างท่วมท้น ลิเกป่า เป็นการแสดงพื้นบ้านที่ยุคสมัยลิเกรุ่งเรือง หนุ่มสาวนำลิเกมาร้องโต้ตอบกัน โดยเล่นกันในป่าในกลางทุ่ง บนหลังควาย จึงเรียกกันว่าลิเกป่า ไพเราะและเสียดแทงอารมณ์ความรู้สึกอย่างมาก สาม ศิลปินพื้นบ้านวังพระธาตุ ตำบลไตรตรึง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ชุมชนเก่าแก่ที่ไม่ได้มีการย้ายเข้าออกหลายร้อยปี ทำให้มีการแสดงที่เป็นโบราณซ่อนอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้นำในการแสดงคือแม่เสนอสิทธิ และอาจารย์สุขศรีสิทธิ ที่รวบรวมศิลปินเข้าไว้อย่างเป็นปึกแผ่นมั่นคง มีหลากหลายประเภท
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุขศรีสิทธินะคะ ศิลปินพื้นบ้านของ ตำบลไตรตึงนะคะ ได้นำเพลง ระบำกอไก่ เพลงรำโทน
ระบำกอไก่ เป็นการแสดงที่แสดงถึงอัจฉริยภาพของภาษา ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก เป็นการสอนภาษาไทยที่ชาญฉลาดเท่าที่เคยพบมา เนื้อหาของเพลงสนุกสนานกินใจ ไพเราะน่าฟังยิ่งนัก รำคล้องช้าง เป็นการแสดงที่ไพเราะอ่อนโยน ลักษณะคล้ายเพลงกล่อมเด็ก แตกต่างจากระบำคล้องช้างเมืองนครชุม รำวงพื้นบ้าน เนื้อหาของเพลงบอกถึงประวัติศาสตร์และความเป็นมาของบ้านเมืองในแต่ละยุคสมัยอย่างเด่นชัดที่สุด สี่ ศิลปินพื้นบ้านเขาทอง ตำบลไตรตรึง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ชาวเขาทอง อพยพมาจากตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ แต่ยังรักษาวัฒนธรรมการแสดงไว้ได้อย่างดีที่สุดภายใต้การนำของ นางนามเผือกคล้าย และนายชดเผือกคล้าย สองสามีภรรยา ผู้มุ่งมั่นในการสืบสานวัฒนธรรมการแสดง มีการแสดงหลายชุด อาทิ รำโทนเขาทอง มีเพลงไพเราะจำนวนมาก การรำชี้บท คือแสดงท่ารำตามเนื้อหานั้นๆ ถือว่าเป็นสุดยอดของการแสดงรำโทนเลยทีเดียว เต้นกำรำเคียวมีเนื้อเพลงและมีลีลาที่แตกต่าง ไพเราะน่าฟัง ท่ารำสวยงาม เหมาะสำหรับการสืบทอดวัฒนธรรมไว้ ห้า ศิลปินพื้นบ้านชาววังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้การนำของกำนันฟุ้งปานสุด กำนันตำบลวังแขม
สวัสดีครับ ผมนายฟุ้งปานสุดกำนันตำบลวังแขมจาก ศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลวังแขมตำบลวังยาง ได้นำ เพลงพื้นบ้านของศูนย์วัฒนธรรมก็คือเพลงฉ่อย ภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลวังแขมวังยางของอำเภอคลองขลุงครับ
การเล่นเพลงฉ่อย นับว่าดัดแปลงแต่งเติมเนื้อร้องได้อย่างงดงามไพเราะและทรงคุณค่ามากที่สุด การทัศนศึกษาสัมมนาศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากกลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชร ที่ร่วมดำเนินการบูรณาการกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนับเป็นงานที่ทรงคุณค่าอเนกอนันต์ครั้งหนึ่งสำหรับศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรและสังคมกำแพงเพชรของเรา
หลังจากที่เราได้ชม เรื่องราวของนครสวรรค์นะฮะศิลปินที่นครสวรรค์ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านศูนย์สายใยชุมชนจันเสนศูนย์สายใยชุมชนเขาทอง และที่พิพิธภัณฑ์ปลานครสวรรค์และบึงบรเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็มีความสุขนะฮะ มันนำเสนอเรื่องราวต่างๆโจทย์ขานกันเล่ากันฟังอย่างสนุกสนานบนรถ นะฮะอย่างมีความสุขเลยเรากลับถึงกำแพงเพชรประมาณสักสามทุ่มเศษๆนะครับ ถามทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสอีกขอไปอีกนะฮะซึ่งเราก็พร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับศิลปินทั้งหมดนะครับ ต้องขอบคุณศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับของกำแพงเพชรนะครับที่บูรณาการร่วมกับสภาวัฒนธรรมกำแพงเพชรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์อาจารย์นาทีพยาพรและ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ดูแลพวกเราตลอดเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับอาหารการกินรวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่บริการเราถือว่ามีความสุขมากทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ